แม่ย่าเราของกระเมื่อหมู่ว่านนี่นึง
เอาก็วันแม่เนาะเจ้าก็ได้เนาะกับพี่น้องป้องปลากันมาเบิดเนาะก็สิขาดแต่ลูกชายใหญ่เราก็สิบ่คิดฮอดบ่
เจ้าฮักแม่เจ้าซุมือกับเจ้ามาขืนมือหนึ่งมือเดียวนี่ อันไหนมันมีคุณค่ากว่ากัน
เอาเพิ่นนี่แหม่ คันซ่าข่อยมีเวลานั่นบ่มีเวียกมีงานหั่นข่อยสิบวชให้เราจักพรรษาอยู่ดอก เพื่อตอบแทนค่าน้ำนมที่เราเลี้ยงมามันก็เลี้ยงข่อยมาแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดนำเราจักเทื่อเว้ย ก็ไปแน่นตัว
เฮ้ย เพิ่นนี่แหมเว้าหยังบ่ฟังความเว้ย
เอา เอาแม่เด้
เจ้ากินนมแม่เจ้ามาจักปี
ไม่สิว่ามันสองปีพุ่นบ่ คันเราบ่เอาเครื่องแอลกอฮอล์ทานมไว้หั่นบ่มันสิ สามปีพุ่นแล้ว
เจ้ากินนมแม่เจ้ามาสองสามปี เจ้ากินนมข่อยมาสิบปีนี่
เออ เอา
เจ้าเคยคิดสิตอบแทนค่านมนมข่อยบ่
เคยแล้วเว้ย ตอบแทนค่าน้ำนม
เออ พาข่อยไปหาหมอก่อนบ่ได้ตี
เอาสั่นบ่
เออ หลังจังพาไปหายา
เอาแล้วแต่เจ้าสั่น
จังสีไหนแม่ มันจังสีแมน
โอ้ยเนาะ กูคือเป็นหนี้ค่าน้ำนมหลายทางเนี่ยเนาะบาดนี้เนาะห้ามเอ้ย เอาที่นี่ไปเก็บไป เอาไปเก็บใส่อันนั้นไว้ เตรียม
ของฝากย่านี่บ่
เออเตรียมใส่กล่องใส่หยังไว้ มีแต่แนวเนาะ